Oh my god ทุกคนดูข้างหน้านั่น สวยมาก ว้าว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 
ExitGlacier.
Oh my god, Bob! Look at that! See that, Bob?
Uh, I just, I'm speech,
ตอนนี้เรามาใกล้ที่สุดแล้วนะ
I'm speechless.
ตอนนี้มาถึงที่ภูเขาน้ำแข็งใกล้ที่สุด
Good morning.
Good morning. Today is a third day.
Yes,
We gonna move to um Seward today.
that is correct.
Yeah, we're gonna drive <laughs> to Seward.
The Gateway Hotel.
<laughs> So we're gonna.
But first, we're stopping at the ExitGlacier.
Mm-hmm.
See some ice.
Okay. For for today, that's the plan for today. Okay, let's go. เราขับรถจาก Anchorage มุ่งหน้าลงไปทางใต้ คือเมือง Seward วันนี้มีฝนตกนิดหน่อยค่ะ ระหว่างทางที่ขับรถไป ก็ตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะท่านผู้ชม แทบจะไม่เชื่อสายตาตัวเองเลยค่ะว่าสิ่งนี้มันอยู่ข้างหน้าของเรานี่เอง นี่เป็นการมาทัวร์อลาสก้าครั้งแรกของพวกเราค่ะ ถือว่าคุ้มสุดๆค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าได้เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน และก็มันเป็นภาพที่เราเห็นเหมือนในฝันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับแม่น้ำใหญ่ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านั่นก่อนนะคะ มันมีชื่อว่า Fjord Fjord คือน้ำที่ไหลมาจากทะเลนะคะ ไหลเข้ามาตามซอกตามแทรกต่างๆของพื้นที่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ติดกับขอบชายฝั่งของทะเลค่ะ ถ้ามองจากแผนที่ท่านผู้ชมจะเห็นอย่างชัดเจนเลยค่ะ Oh my goodness สวยจริงๆ ตอนนี้เราจะหยุดรถเพื่อเก็บภาพอันสวยๆก่อนนะคะ ต่อจากนั้นเราก็มุ่งหน้าเดินทางกันต่อไปค่ะ วิวอันสวยๆและตื่นตาตื่นใจมีให้เห็นกันตลอดสองข้างทางเลยค่ะ เริ่มหิวแล้วนะคะ ก็เรามีอาหารง่ายๆติดรถมาด้วยค่ะ เรื่องกินไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยนะคะ เรากินกันง่ายๆค่ะ เมื่อเราขับรถออกมาไกลจากนอกเมือง สัญญาณโทรศัพท์ของเราก็จะมีเป็นบางครั้งนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ เพราะเราดาวน์โหลด จี พี เอส มาเรียบร้อย แล้ว
Now you have signal here. You got a lot of signal here.
Take the next right onto Herman Lyra Road.
ในที่สุด จุดหมายปลายทางของเราก็ใกล้เข้ามาแล้วค่ะ พอมาถึงตรงนี้ แทบจะช็อกเลยล่ะค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามันมหัศจรรย์จริงๆเลยค่ะ
ทุกคนดูข้างหลังนี่ มหัศจรรย์มาก โอ้ว้าวว้าวว้าว again <laughs>
ExitGlacier เกิดจากการที่หิมะตกลงมา แล้วทับถมกันหลายๆปีผ่านไป โดยที่ไม่ละลาย จากหิมะที่เป็นเกล็ดเล็กๆ เมื่ออัดแน่นกันมากขึ้นมากขึ้น ก็จะทำให้หิมะเหล่านี้ กลายเป็นก้อนน้ำแข็งขนาดมหึมา และเมื่อเกิดการเคลื่อนตัวจากแรงกดดันมหาศาล ภายในก้อนน้ำแข็ง การเคลื่อนตัวผ่านหินในชั้นล่างๆ ทำให้น้ำแข็งละลาย รวมทั้งการละลายในหน้าร้อน ทำให้เกิดการเคลื่อนตัวถลายลงมาจากยอดเขา ลงสู่พื้นกลายเป็นธารน้ำแข็ง จึงเรียกกันว่า Glacier หรือธารน้ำแข็งนั่นเอง น่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะท่านผู้ชม และที่แห่งนี้ เราสามารถเข้าไปชมได้อย่างใกล้ชิดที่สุด และไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเข้าชมค่ะ อย่าลืมรอติดตามรับชมพวกเราในคลิปต่อไปนะคะ รับรองว่า สนุก สวย และน่าตื่นเต้นที่สุดค่ะ